อย่ากอดอยู่แล้วถ้าทำตัวไม่ดีคุณครูไม่ให้กอดเลย เช็ดหน้าให้เรียบร้อย ดูที่ฟุนี่เห็นไหมนี่ เช็ดออกสินะ
ครูครับดี
เออ เก็บ เก็บเลย
เก็บดี
ทีหลังถ้าถ้าเป็นเด็กไม่ดีนี่ได้ยินเสียงระฆังแล้วน้องต้องทำยังไงลูก
ต้องวิ่ง
ต้องวิ่งไปไหน
ต้องวิ่งไปเข้าเรียน
เออ แล้วทำไมตอนนี้ทำไมหนูไม่ไปเข้าเรียน
กับแคนนั้น
ไม่ได้ ห้ามชวนเพื่อนมาเล่น ทำผิดหรือเปล่าตอนเนี้ย
ผมไม่ได้ชนเพื่อน
แคน มานี่เดี๋ยวนี้ ผมไม่ได้ชวนเพื่อนแล้วใครชวน
แค่ชวนแต่
แคนชวนเหรอ มานี่สิ แคนชวนน็อตมาเหรอ
ไม่
มานี่
ฮันวาฮันวาไล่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 ผม
มา
ผมผมก็อยู่กับแคน
อ่านห้าม ทำผิดทั้งสองคน
ไล่
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ที่คุณครูพูดนี่ใช่ไหม
ใช่
ผิดเรื่องอะไรพูดมา ผิดเรื่องอะไร
ผิดเรื่อง
เรื่องที่ไม่เข้าห้องใช่หรือไม่ ทีหลังถ้าไม่เข้าห้องคุณครูจะไม่ให้เข้ามาสนามเด็กเล่นเลย ห้ามเลย ทีหลังน่ะ อะไรคุณครูแจกคุณครูก็จะไม่ให้เลยเอาไหมอย่างนั้นน่ะ เอาไหมคุณครูไม่ให้กอดคุณครูด้วย อยากกอดอยู่บ่ อยากกอดดังนั้นต้องทำยังไง
ต้องต้องเข้าไปห้องเรียน
เออ ไปเก็บขยะมาให้คุณครูห้าชิ้น แล้วค่อยวิ่งเข้าไปไปล้างมือแล้วไปเข้าห้องเรียน
ผม
ปฏิบัติ
ได้แล้ว
ไหน
เก็บขยะ
นั่นขยะนู่นพลาสติกอยู่ตรงนู้นน่ะเลยวิ่งไป ไม่ครบห้าชิ้นไม่ต้องมาเลย มาเลย ไหน เอาไปที่ถังขยะ แคนเอาไปที่ถังขยะลูก ถุงเท้าอยู่ไหนแคนน่ะ
น้องแคนอยู่นี่
นั่นเห็นไหม
ผมไม่ได้ขอ
ต่อไปทำยังไงต่อ
ต้องเข้าไปห้องเรียนต้องไปล้างหน้า
อ่าไปล้างหน้าไปล้างมือเข้าไปในห้องเรียนหยุดเลย เข้าใจไหม ไปทำไปทำงานด้วยเพื่อนเขาไปทำงานกันหมดแล้ว ตัวเองมาแอบมาเล่นได้ยังไง เข้าใจไหม
ผมไม่ได้แอบเล่น
ผมไม่ได้แอบเล่นหนูเล่นอันนี้เลยเหรอ
แต่แต่ผมเล่นอยู่ซื่อๆตีระฆัง
ผมเล่นอยู่ซื่อๆ
ผมขับรถจักรยานกับกับเพื่อนอยู่แต่แต่ตีระฆังเลยครับ
เออ
คันว่า
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้แอบเล่น แต่ผมมาเล่นสื่อๆใช่ไหม
ครับ
แต่เล่นสื่อๆก็ไม่ได้ห้าม เข้าใจไหมลูก เออ ให้ถ้าได้ยินเสียงตีระฆังแล้วมันคือสัญญาณให้เข้าห้องเรียนคือหมดเวลาเล่นแล้วเข้าใจไหมลูก
ครับ
เออ ถึงจะเล่นอยู่สื่อๆหนูก็ต้องเข้าไป เข้าใจไหม รับทราบ
ห้องห้องเรียน
รับทราบ
รับจ้างครับ
<laughs>
รับทราบ